ตะลึง พบรอยคล้ายพญานาค ภายในห้องพระ คอหวยแห่ขอทะเบียนบ้าน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel ชาวบ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ฮือฮาพบรอยปริศนาในห้องพระ บนบ้านไม้คล้ายรอยพญานาค ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยบ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ โดยจุดที่พบรอยพญานาคอยู่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องสำหรับไหว้พระ สวดมนต์ พบร่องรอยคล้ายโคลนที่แห้ง รอยยาวประมาณ สี่ถึงห้า เมตร กว้างประมาณ สิบห้า เซนติเมตร โดยด้านหนึ่งมีลักษณะคล้ายหัวพญานาค และจากการสังเกตภาพรวมทั้งหมดคล้ายกับพญา คล้ายกับพญานาคมานอนอยู่บริเวณดังกล่าว นางสำราญ ตินโนน อายุ สี่สิบห้า ปี เจ้าของบ้านเปิดเผยว่าตนอยู่บ้านกับสามีและลูกอีกหนึ่งคน ลูกสาวคนโตไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด ส่วนมากตนและสามี รวมทั้งลูกสาวจะอยู่ชั้นล่างกัน ทั้งหมด ส่วนชั้นบนจะใช้เป็นที่เก็บของและห้องพระ โดยปกติจะขึ้นมาสวดมนต์ทุกวันพระ และจะขึ้นมาทำความสะอาดทุก สองถึงสาม วัน ครับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอมรินทร์ทีวีนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอดนะครับ แอดก็จะหาเรื่องราวต่างๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ร่ำรวยร่ำรวย สำหรับวันนี้แอดก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ